CCI สามารถมองได้หลายแนวทางนะครับ แนวทางที่พี่แดงจะแนะนำก็คือตัวนี้ครับ เราจะเห็นค่าศูนย์ตรงกลาง ค่าศูนย์ตรงกลางเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นเส้นแบ่งแดนว่าเส้นเหนือน้ำกับใต้น้ำของ MACD อะครับว่าต่อไปนี้นะถ้ากราฟมันขึ้นมาเหนือศูนย์แล้ว เราควรจะมองทิศทางขาขึ้นเท่านั้นอ่ะพี่แดงสมมุตินะครับ อ่ะพี่แดงสมมุติตัวเส้นถ้ามันตัดขึ้นมาเหนือเส้นศูนย์นะครับเส้นศูนย์พอดีเรายังไม่นับใช่ไหมเราตัดเส้นศูนย์ก็คือเส้นสีเขียวตัวนี้ เส้นสีเขียวตัวนี้นั่นหมายความว่านับแต่นี้ต่อไปเราจะมองในทิศทางขาขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งมาถึงจุดที่มันเปลี่ยนเป็นทิศทางขาลง ทิศทางขาลงก็คือถ้าสมมุติว่าพี่แดงใช้เส้นนี้เป็น เส้นสีแดงแล้วกัน ทิศทางขาลงก็คือตัดเส้นศูนย์ลงมา นับแต่ตรงนี้ไปเราจะมองแต่ทิศทางขาลง เห็นไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ถ้าสมมุติว่ามันตัดขึ้นตรงนี้เราจะมองแต่ทิศทางขาขึ้น ตั้งแต่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยเราจะมองทิศทางขาขึ้น แค่นี้เองครับ ก็คือเราใช้เส้นกลางของ CCI เนี่ยเป็นจุดมองว่าเราจะเทรดแต่ทิศทางขาขึ้นหรือทิศทางขาลง ก็คือเหมือนเหนือน้ำกับใต้น้ำของ MACD นั่นเอง